สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดกันแล้วนะครับ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมมีมาแบ่งปันให้กันหลายรายการเลยนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมคือหมายเลขที่สามสิบแปดนะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมราคาก็แบ่งปันทุกรายการนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับก็นี่นะครับผมเรียงให้เลยนะครับผมตามด้านล่างแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแต่ละรายการนะครับจดแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับพี่ๆหลังจากนั้นนะครับผมก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับผมแล้วก็ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับพิมพ์มาแค่นี้หรือว่าจะโทรมาบอกแค่นี้ก็ได้นะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผมพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้ดูได้ชมกันอย่างแน่นอนครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับผมกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้ครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆนี่นะครับนี่นะครับผมเป็นตะกรุดแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอาในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับตะกรุดหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นตะกรุดหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับตะกรุดหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมรายการที่หนึ่งนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นพระปางเปิดโลกนะครับผมหมายเลขสองครับผมรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระปางเปิดโลกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขสองนะครับผมดูนะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับ แต่ละรายการนะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับผมลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูได้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นพระปางเปิดโลกนะครับพี่ๆหมายเลขที่ สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยงดงามมากๆนะครับผมถัดมาครับผมเป็นรายการที่สามครับอันนี้ก็เป็นพระปางเปิดโลกเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ แต่จะเป็นคนละพิมพ์กันนะครับเนาะคนละปางกันนะครับนี่นะครับ ดูนะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆดูผิวนะครับองค์นี้ก็ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมถ้าได้สนใจสององค์ก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสามนะครับผม สวยงดงามเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม งดงามมากๆนะครับผมหมายเลขสามนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมาครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นปางไหนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้นั่งอยู่บนฐานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับท่านใดสนใจทั้งสามองค์นะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม ลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ สี่แล้วนะครับพี่ๆรายการที่สี่แล้วนะครับผม นี่นะครับใต้ฐานนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆผิวสวยมากครับผม ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมนี่จะเป็นพระกรุฮอดนะครับผมกรุฮอดองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับพระกรุฮอดหมายเลขห้านี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับผมสวยงดงามนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมพระกรุฮอดหมายเลขนี้นะครับผม หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยมากครับพี่ๆแต่ละรายการนะครับผม พระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมท่านใดถูกใจหมายเลขไหนรายการไหนนะครับ อย่าลืมนะครับผมกติกาก็ง่ายๆนะครับผมจดหมายเลขนะครับผมจด อี พี นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมโทรมาหาผมนะครับหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับผม ไลน์แอดก็หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว เลยนะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก เลยนะครับ อันเมื่อกี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมถัดมาหมายเลขหกครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมนี่นะครับพี่ๆปู่ศุขนะครับ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเอ่อ หลวงปู่ศุขนะครับผมนี่นะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขหกนี้นะครับ หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงปู่ศุขนะครับผมพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับพี่ๆหมายเลขที่หกนี้นะครับ นี่นะครับผม อยู่ในเลี่ยมยาวๆเลยนะครับพี่ๆสามห่วงเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ หกแล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นเอ่อเหมือนจะเป็นไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับพี่ๆแต่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับ เหมือนจะเป็นเบี้ยแก้นี่ก็ไม่ใช่นะครับผมผมไม่ผมไม่ชัวร์นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมแต่มีรอยจานนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขเจ็ดนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ถูกใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับไม่แน่ใจว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับผมตรงนี้นะครับผมมีเป็นต่อโค้ดเป็น สิบแปด เค ด้วยนะครับพี่ๆถัดมาครับผมอันนี้เป็นหมายเลขแปดนะครับผมอันนี้เป็น รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังเตารีดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบครับ พ่อทวดหลังเตารีดองค์นี้นะครับผมหมายเลขแปดนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้าครับผมอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมอันนี้เป็นนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับผมองค์นี้นะครับก็ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม สนใจสององค์มีราคาพิเศษให้นะครับผมนี่นะครับสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมแต่ละพิมพ์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับผมลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับผม ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้นะครับ พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนะครับผมทุกรายการเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ใต้ฐานนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมห้าร้อยห้าสิบครับถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นหลังหนังสือนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปเจดีย์นะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับผมหลังหนังสือปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับเป็นรูปเจดีย์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้ครับปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ถัดมาครับผมวันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็นพระยอดธงหรือเปล่านะครับผมรายการนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ผิวนี้น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมแต่เป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ นี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมเป็นพระยอดธงนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเป็นองค์ใหญ่เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นพระปิดตาเศียรแหลมครับนี่นะครับผมพระปิดตาเศียรแหลมหมายเลขสิบสองนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาเศียรแหลมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับพระปิดตาเศียรแหลมนะครับผม นี่นะครับนี่เป็นใต้ฐานนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้ครับ ถัดมาครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่ๆดูนะครับผมมีคราบกรุนะครับผมเนี่ยนะครับ ติดอยู่ที่ผิวด้วยนะครับผมอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นน่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่ใต้ฐานนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบสามนี้นะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ คุณแม่บุญเรือนนะครับผมหรือว่าพระพุทโธน้อยนั่นเองนะครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมพระพุทโธน้อยองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมราคาแบ่งปันให้เลยนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับผมเป็นพระพุทโธน้อยนะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับ รายการหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้านะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมอยู่ในถักเชือกแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะครับ คราบความเก่าความเดิมนะครับผมผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาหกร้อยบาทนะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมอยู่ในเชือกถักแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผม หรือว่าท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมทุกรายการนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเจ้าสัวดอกพิกุลหมายเลขสิบหกครับอันนี้เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับพี่ๆดอกพิกุลพิมพ์ข้าวหลามตัดครับผมหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเจ้าสัวนะครับผมเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับผม หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมเป็นพิมพ์ดอกพิกุลข้าวหลามตัดนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆเลยนะครับผมด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับอันนี้เป็นนาคปรกครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับนาคปกปูทิมนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ หรือว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนั่นเองนะครับผมลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผม นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ๆถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขสิบแปดครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามปีสองสี่หกเก้านะครับผม หมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าอาจจะลงกล้องให้ดูผิวยากนิดนึงนะครับ แต่ด้านหลังนี้พอให้เห็นนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขสิบแปดนี้นะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์หมายเลขสิบเก้าครับผม เหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมอันนี้เก่าๆเลยนะครับผมสามร้อยนะครับผมสามร้อยบาทครับผมเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับผมนี่นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆตามสภาพเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามครับผมสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญปราบพ่อนะครับผมหรือว่าปราบฮอนั่นเองนะครับ ผิวสวยเดิมนะครับพี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ เหรียญนะครับผมจุฬาลงกรณ์เหมือนกันนะครับผมหรือว่า รัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับผมเสด็จประพาสยุโรปนะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้นะครับผมผิวนี้องค์นี้สวยนะครับพี่ๆหกร้อยบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับพระมหาจุลจอมเกล้าเออพระจุฬาลงกรณ์นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับผม พระมหาจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเหรียญเสด็จประพาสยุโรปนะครับพี่ๆ ผิวองค์นี้สวยนะครับผมนี่นะครับ ถัดมาครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆอันนี้ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม นี่นะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับเขี้ยวเสือหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ มีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมพ่อปานวัดคลองด่านครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมแต่ รายการนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมราหูอมจันทร์นะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะครับผมเป็นน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับห้าร้อยห้าสิบครับ สำหรับเหรียญราหูอมจันทร์นะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อจะเป็นเหมือนเนื้อสำริดเลยนะครับพี่ๆดูจากผิวนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผม จะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญราหูอมจันทร์นะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็น รอยจานแบบนี้นะครับผมนี่นะครับเต็มด้านหลังเลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ถัดมาครับผมเป็นพระพุทธชินราชครับผมอันนี้จะเป็นอินโดจีนนะครับผมเป็นพิมพ์อินโดจีนครับองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ใต้ฐานจะมีเป็น ต่อโค้ดด้วยนะครับพี่ๆสำหรับพิมพ์อินโดจีนองค์นี้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมเนื้อเมฆเอ่อเมฆพัดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมนี่นะครับเนื้อเมฆพัดนะครับผม ดูนะครับผมมีรอยจานนะครับผมทั่วองค์พระเลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบครับผม ถัดมาครับผมเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมอันนี้ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับพี่นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจเป็นปิดตานะครับผม ก็สามารถสอบถามมากันได้ครับผมราคาแบ่งปันให้นะครับผมแต่ละองค์นะครับ นี่นะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผม สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมาครับผมก็จะเป็นยันยุ่งเหมือนกันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแต่จะเป็นคนละพิมพ์กันนะครับนอกองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับ สวยงดงามครับผม นี่ใต้ฐานนะครับผมผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบหกนี้นะครับอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์แต่งนะครับพี่ๆพิมพ์แต่งนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม หกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระพุทธชินพระพุทธชินราชนะครับผม พิมพ์แต่งนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมทุกรายการนะครับ มีใต้ฐานนะครับพี่ๆ สำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับ พ่อแก้ววัดเครือวันครับผม องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผม นี่นะครับเป็นพิมพ์หลังแบบด้วยนะครับผมวัดเครือวันนะครับพี่ๆจังหวัดชลบุรีนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อแก้วหมายเลขนี้นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับอันนี้เป็นหลวงพ่อแก้วนะเอ่อน่าจะเป็นหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ไข่นะครับเป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับองค์นี้นะครับผม เอาไปในราคาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลขยี่สิบเก้านะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมไม่ชัวร์นะครับผม นี่นะครับแต่ดูแล้วผิวเก่ามากครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่สามสิบนะครับอันนี้จะเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆนี่นะครับเขี้ยวเสือหมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเขี้ยวเสือตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ เขี้ยวเสือนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สามสิบแล้วนะครับ ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ นี่นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมหรือท่านใดสนใจสองรายการนะครับผมเขี้ยวเสืออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็พูดคุยราคากันได้เลยนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่สามสิบเอ็ดครับหลวงพ่อแดงครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้ครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขที่สามสิบสองครับอันนี้เป็นปู่เอี่ยมนะครับที่อยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม วัดหนังหลังยันสี่นะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่สามสิบสามครับผมเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับเขย่านะครับผมมีกริ่งด้านในนะครับผมอันนี้เป็นพระกริ่งนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับผม เอาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผม องค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระกิ่งรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมพระกริ่งองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ หรือท่านใดสนใจนะครับผมพระกิ่งสององค์นะครับ ก็พูดคุยราคากันได้นะครับผมนี่นะครับ นี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆนี่นะครับใต้ฐานสลักไว้แบบนั้นนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่สามสิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ พระกริ่งนะครับผมน่าจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆที่ตาสีโรครับผมองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่พระกริ่งหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรครับ ดูนะครับผมดูผิวชัดๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามสิบสี่แล้วนะครับผม ลองดูกันได้ครับ นี่นะครับ ปู่หมุนนะครับพี่ๆวัดบ้านจานนะครับผมนี่เป็นใต้ฐานนะครับ เป็นใต้ฐานยันแบบนี้เลยนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหมายเลขที่สามสิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรุ่นแรกนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับพ่อกวยองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นหมายเลขที่สามสิบห้าแล้วนะครับพี่ๆ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทโรวัดโคสิตารามนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับผม เหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับ นี่นะครับ นี่ผมได้มาแบ่งปันสองเหรียญนะครับผมอีกเหรียญก็จะเป็นพ่อกวยเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นรุ่นในงานผูกพันธสีมานะครับ นี่นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับผมหลังหนุมานครับองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมถ้าหากสนใจคู่กันนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่สามสิบหกแล้วนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานเชิญธงนะครับผมนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่สามสิบเจ็ดครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆรูปหล่อรายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะครับเป็นหล่อโบราณแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเบี้ยแก้นะครับผมหมายเลขที่สามสิบแปดนะครับพี่ๆอันนี้เขย่าดูแล้วมีประหลอดอยู่ด้านในด้วยนะครับผมเบี้ยแก้รายการหมายเลขที่สามสิบแปดนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อนุ่มนะครับผมวัด นางในนะครับพี่เนี่ยนะครับ น่าจะวัดนางในนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมเป็นเบี้ยเบี้ยแก้นะครับผมเบี้ยแก้ด้านหลังจะเป็นต่อโค้ดม้งนะครับผมแล้วก็ สิบแปด เค นะครับผมนี่นะครับเขย่าแล้วมีประหลอดอยู่ด้านในนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สามสิบแปดนี้นะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพราะที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมที่ดีแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อสอบถามมากันได้ครับ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ